ว่าด้วยคลิปมื้อนี้นะคะ ทุกคนช่องเจ๊ไก่สรรหามาแชร์ข่อยกะสิแนะนำวิธีการใส่ใบตำลึงฉบับเจ๊ไก่เอง คือเจ้าของใส่แบบนี้ก็จะแนะนำแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็มีหลายคนทักถามมาว่า เจ้าใส่ใบตำลึงตัวผู้หรือตัวเมียข่อยก็บ่รู้ว่าอันใดเอิ้นตัวผู้อันใดเอิ้นตัวเมียแท้ๆเด้อแต่มื้อนี้ก็คือวิธีใช้ที่ข่อยสังเกตได้ ตัวใดที่มันมีดอกเห็นบ่อันนี้ดอกที่มาพ่วงกันกับใบข่อยเอิ้นว่าใบตัวเมียสำหรับใบตัวผู้ก็คือ นี่ เป็นใบซื่อๆบ่มีดอก เอิ้นใบตัวผู้อันนี้ความคิดของเจ๊ไก่เองบ่รู้ว่าผู้ใดคิดแบบใดสามารถเม้นมาบอกกันได้ว่า ตัวใดคือใบตัวผู้ตัวใดคือใบตัวเมีย แล้ววิธีใส่ของข่อยข่อยบ่ได้เลือกที่มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียข่อยเลือกที่ใบมันเป็นใบแก่ๆใหญ่ๆถ้าใบเขียวๆแบบที่ใบเขียวๆที่อยู่นำยอดมันแบบนี้ เอาไปลวก เอาไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าเอาไปผัดจะแซ่บกว่าเอามาพอกหน้า แต่ถ้าเป็นพอกหน้าเลือกใบใหญ่ๆ แก่ๆ เขียวๆ มันจะมีสารแบบมีวิตามิน เอ วิตามินซีหลายกว่า สารวิตามินซี มันจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วเรื่องวิตามินซีเนาะ เอ เอช เอ จากธรรมชาติ ส่วนวิตามิน เอ แม่นบ่มันก็จะช่วยในเรื่องการหลุดลอกของผิวหน้าของเราที่มันดำๆด่างๆแหม ก็เลยเลือกไอ้ที่มันแก่ๆเขียวๆ ถ้าใครรู้ว่าตัวไหนมันเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียสามารถเม้นมาบอกกันได้ นี่แล้วก็มีอีกหลายคนถามมาว่ามันใช้เห็นผลจริงไหม อันนี้ก็บ่การันตีว่าสิเห็นผลทุกคนบ่แต่ให้ทุกคนลองทำดูเพื่อมันจะเห็นผลอะไรที่เขาว่าดี มันต้องลองด้วยตัวเองนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีสูตรดีๆ เม้นมาบอกกันได้เดี๋ยวข่อยจะทดลองและทดสอบให้เบิ่งเองว่ามันเห็นผลจริงหรือไม่นี่คือเก็บแบบนี้เลย ถ้ามันใบไม่ใหญ่เราก็เอาจากสิบใบ อันนี้คือใบบ่ใหญ่แต่ว่ามันแก่แล้ว แก่แล้วกรอบมากๆ อันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าอิหยังก็สูตรพอกหน้าแบบฤดูฝนเลยเด้อนี่ เอาไปล้างก่อนนะ อย่าขยำแบบนี้เลยนะ นี่ โอเค แล้วคลิปหน้าเจ๊ไก่มีอะไรจะบอกเดี๋ยวข่อยกะสิเมนมาบอกกะสิแบบถ่ายคลิปให้เบิ่งเพราะว่าสูตรเนี้ยมันเหมาะกับหน้าฝนมากๆ คือมองหม่องใดก็มีใบตำลึงอะแล้วเกิดง่ายสามารถพอกได้ตลอดปีเลย <sighs> โอเค พบกันในคลิปหน้านะคะทุกคน